ตอนนี้สี่สิบแปดค่ะ จากน้ำหนักห้าสิบแปด สี่หกสิบยี่แหละเพราะว่าไม่ได้ชั่งน้ำหนัก ไม่เป็นไรค่ะจริงๆคนเรามันหนูว่าแล้วแต่ความพอใจของแต่ละคนสำหรับแอนเองก็ มัน มันยังไม่จบอืมมันก็ต้อง ได้อีกอยู่ได้อีกอยู่นะคะ มันแล้วแต่ความพอใจสำหรับคนที่อยากจะบางบางคนก็อยากลดเพื่อเขาเรียกว่าอะไรลดเพื่อสุขภาพที่ดีไม่อึดอัดใส่เสื้อผ้าไม่แน่นอย่างนี้ก็ก็ได้เหมือนกันแต่สำหรับแอนคือแอนรู้สึกว่าแอนปล่อยตัวเองมานานแล้ว ปล่อยแล้วก็พยายามลดก่อนหน้านี้ก็พยายามลดแต่มันไม่ได้ เหมือนใจมันไม่แข็งพอแล้วทีเนี้ยมารอบเนี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออมันไม่ได้แล้วจริงๆก็เลยพยายามลดอีกครั้งหนึ่งตั้งใจจริงๆมันก็ลดได้ มันก็เลยลดได้ ช่วงแรกๆเริ่มลดยังไงก็ปกติเลยค่ะเหมือนก็กินน้อยลง แต่ยังไม่ได้ลดน้ำมันลดน้ำตาลอะไรไปเลยสักทีเดียวก็แค่เริ่มแบบกินน้อยลงไปก่อนแล้วเราค่อยเริ่มลดความมันเริ่มลดจากอาหารทอดเป็นอาหาร ปิ้งนึ่งย่างอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็น้ำตาลก็จากแบบเคยกินชาเขียวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมชาเขียวนมอะไรเงี้ยกับพวกอเมซอนอะไรเงี้ยใช่ไหมเราก็มากินแบบ ลองมัทฉะ มัทฉะน้ำผึ้งไหมอะไรอย่างเงี้ยที่มันมันที่มันซอฟต์กว่าเหมือนกับเริ่มลดลดลงมาจริงๆอ่ะแอนเชื่อว่าทุกคนรู้แหละว่าอะไรดีหรืออะไรไม่ดีเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าเราอยากดูแลตัวเองอ่ะเราก็ต้องเลือกกินให้มันได้แค่นั้นเอง แอนไม่ได้ไม่ได้แบบพึ่งอะไรเลยแต่คือทุกอย่างอ่ะมันมาจากวินัยของตัวเอง ที่เราแบบอดทนแล้วเราก็ แล้วเราก็แบบคือเหมือนแบบ เราพยายามเราพยายามกินให้มันแบบ ให้มัน ให้มันได้ประโยชน์แล้วก็ให้มันสามารถลดน้ำหนักได้ด้วยเพราะฉะนั้นเองก็จะพยายามแบบกินกินไข่ กินของที่มันไม่มัน อะไรอย่างเงี้ย เออ กินเนื้อเยอะๆพวกอกไก่หรือบางทีถ้ามันเบื่ออกไก่อกไข่ก็จะเป็นยังไงอ่ะก็เป็นเมนูอื่นที่มันที่มันทดแทนกันได้ ไข่น้ำหรือปกติแอนกินวันละมื้อสองมื้ออย่างนี้เลยค่ะกินวันละมื้อบ้างสองมื้อบ้างแล้วแต่ถ้าวันไหนทำงานเร็วก็จะกินวันละสองมื้อก็มีแล้วแต่แต่ก็กินขนมนะก็มีขนมปกติแต่เราต้องเลือกขนมที่ที่มันไม่อ้วนอ่ะ เราเลือกได้ค่ะเราเลือกได้กินส้มตำก็กินค่ะ เราแค่ลดปริมาณลงให้มัน ให้มันพอดีอย่ากินมากกว่าตัวเอง ยักมากมากกว่าร่างกายตัวเองที่ต้องต้องการสมมติว่าเนี่ยแอนต้องแอนต้องทำงานใช่ไหมแอนก็ต้องกินข้าวก่อนสักประมาณ สองสาม ชั่วโมงเพื่อที่จะให้มันเผาผลาญได้ ได้พอดีแล้วก็กลับมาก็ไม่ได้กินหิวก็กินน้ำเปล่าอะไรเงี้ย ไม่กินค่ะเลิกงานไม่กินค่ะ ไม่กินเลยมันต้องใจแข็งนะ มันต้องใจแข็งค่ะถ้าอยากจะลดจริงๆบางคนถามถามแต่ว่าก็ คือมันเหตุบ่ได้ ของแอนไม่นานค่ะ พอแอนตั้งใจ <laughs> ลงไปสิบกิโลค่ะสิบกิโล ไม่ใช่ค่ะเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว เสียงเป็นอย่างนี้อยู่แล้วค่ะ ดูแลผิวก็ปกติเลยค่ะแอนลดประมาณสองเดือนนิดๆ ปกติก็คือทาครีมบำรุงปกติเลยค่ะ คืนเที่ยงคืน ใช่ค่ะสิบกิโลสองเดือนค่ะใช่มันแล้วแต่มันแล้วแต่คนด้วยนะคะแต่อย่างแอนอะคือแอนกินแอนเลือกกินค่ะเลือกกิน เลือกกินเลยเป็นหลัก เลือกเอาอะไรที่มาใส่ปากเราเนี่ยเลือกเลยเป็นหลักเพราะว่าอย่างอาหาร วันไหนที่เลือกหรือเลี่ยงไม่ได้ ก็ต้อง เลือกที่มันมันน้อยสุดอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องไม่ต้องห่วงนะคะคือทุกคนสามารถลดได้ถ้าเกิดตั้งใจไม่มีอะไรเลยมันอยู่ที่ใจของทุกคนล้วนๆลดได้เหมือนกัน นะคะ ฝากเพลงใหม่ด้วยไปแล้วนะ หนูไม่หลุดเลย หนูลดมาก่อนช่วงปีใหม่ด้วยซ้ำแต่ปีใหม่หนูไม่ได้กินไม่ได้ทานเนื้อย่างมีบ้างนะหมูกระทะก็มีบ้างแต่ ต้องเลือก เนื้อ เลือกเนื้อที่เราจะกินอะ ต้องไปกินเป็นพวกสันคอ อะไรเงี้ยไม่ใช่สามชั้น มีคนสนใจหลายเลยหลายแห้งเกี่ยวกับเรื่องน้ำหนัก บ่ต้องสนใจดอกสนใจเรื่องของหน้าเวทีดีกว่าค่ะพี่น้อง มันก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาของ การเป็นนักแสดงเป็นศิลปินถ้าเราปล่อยตัวเองให้มันอ้วนไปแล้วก็ไม่มีความ ไม่มีความสุขมีแต่ความกดดันมีแต่ความเครียด แต่ตอนนี้ก็คือเรา เราหันแค่หันมาดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะคือเลือกอะไรที่ให้มันดีกับตัวเองแค่นั้นเลยแล้วก็ เอ่อพอพอเราผอมลงใช่ไหมเราก็จะมีกำลังใจ แล้วเราก็ไปดูแลตัวเองบ้างไปทำหน้าไปฉีดหน้าไปนู่นนี่นั่น ซึ่งมันก็ทำให้เราดีขึ้นนะคะอืม แค่นั้นเลย จริง ๆก็ ทุกคนทำได้ค่ะ ทุกคนทำได้ พวกน้ำชงพี่แอนไม่ได้กินเลยอะตอนนี้ก็ไม่อยากกินน้ำหวาน มีกินบ้าง แต่ก็ต้อง กินได้นิดเดียวค่ะ อืม ไว้เจอกันนะคะโรงเบียร์ลาดพร้าว ไม่ได้ฉีดคางค่ะ ไม่ได้ฉีดทำแค่จมูก ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย